สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม นี่ก็นำพาพี่ๆน้อง FC ไปไล่เก็บเงิน ค่าวิ่งลูกรังครับ นี่ครับเส้นทางที่เอาลูกรังมาทำทางนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าเททำทางไปยังไง ตรงนี้นี่ ที่จริงมันก็น่าจะทำนะ แต่ว่ามันเป็นส่วนของอบต.นะครับ ดูสิสภาพทางขี้เหร่มาก หลุมเป็นหลุมเป็นบ่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าไอตัวที่พวกผมเอาไปทำเนี่ย ที่วิ่งลูกรังกันวันนั้นนี่ จะเป็น ทาง ที่แบบ ชาวบ้านเขาใช้สัญจรไปไร่ไปสวนไปนากันนะครับเขาก็ออกกันทำนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยหลังโรงเรียนเนี่ย มาถึงตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางสาธารณะแล้วนะครับ เป็นเส้นทางที่ อบต.นะครับ หน่วยงานท้องถิ่นที่จะ ครวนเข้ามาดูแลนะฮะนี่ที่จะครวนเข้ามาดูแลนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนี่ยาวไปนู่นครับ ถนนเส้นนั้น นะครับ ที่เป็นเส้นหลักจะลัดไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง นี่ตรงนี้ที่พวกผมเอามาทำก็คือจะมาทางนี้นะ ตรงนี้ก็ เจ้าของนา อันนี้ก็จะเป็นนาของ อ้นครับ อ้นอยู่ไหนไม่รู้ อ้นกับหิน น้องที่ บ้านติดกันกับผมที่มีรถเกี่ยวครับเขาชอบเลี้ยงควายควายเผือกหรือควายดอนพี่น้องมักเลี้ยงควายดอนควายดอนควายดอน นะครับ อันนี้ผมก็โทรหาเพิ่นครับโทรแล้วเพิ่นบอกว่าให้ออกมาเอาเงินนำเพิ่นอยู่หน้า อยู่สวนกระเจี๊ยบครับ ตอนนี้เขาพากันไปเก็บหมากกระเจี๊ยบว่าซั่นว่า ก็เลยสิได้โอ้ ไปเบิ่งครับ ตรงนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดครับ เพิ่นเริ่มต้นจากจุดนี้ครับนี่เฮ็ดเป็นจุดๆไปนะครับ เนื่องจากว่าทุนมันบ่ได้สูงนะครับ เป็นการออกเฉลี่ยกันเองนี่ลูกรังครับเอามา เฮ็ดหม่องนี้มันเป็นหลุมทรายเพิ่นก็เลยเอามาลงหลุมทรายแต่ว่าหม่องนี้บ่ได้ลง ไป อันนี้ก็ มาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเริ่มจาก จุดนี้ครับหลักๆเลยนะครับนี่ หลักๆเลยคือ เมื่อปีที่แล้วครับ เพิ่นซ่อมแซมไปเที่ยนึงแล้ว แต่ว่าเพิ่นกลายเป็นว่าเอา เขาเอิ้นว่าหยังก็ ขี้ดินดากครับผม ดินดานดินดานเอาดินดานมาทำนะ แล้วมันเละครับเละจนไม่รู้จะเละยังไงนะ มันเละเละตุ้มเป๊ะเลยแหละนะครับ ตรงเนี้ยถมเทสูงไป นะครับ ต้องเกรดลงอีกเกรดไล่อีก แกไม่มีเวลามาเกรดไล่ดีๆไงมันก็เลยกลายเป็นแบบ สูงต่ำอยู่ครับนี่เห็นไหม ลูกรังกองอยู่ตรงนี้หมดเลย ที่จริงต้องมาไล่เกรดดีๆเลยครับ มันจะได้เป็นแบบ ไปยาวๆนะ มันเนี่ยมันจะได้ไล่เป็นแบบนี้ครับนี่ ก็คือ มันก็จะแบบไปมาสะดวกนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้เทครับช่วงนี้ไม่ได้เท นี่พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้เท ก็เลย ทิ้งระยะนิดนึงที่จริงเนี่ยแต่ตรงนี้ก็ต้องเทเนี่ยพื้นที่นาของ ต้นตระกูลแกทั้งหมดแหละโซนนี้นะครับ เขาเก็บกระเจี๊ยบกันอยู่บนนู่นช่วงเนิน โคตรเปรี้ยวเลย <laughs> โดนทุบหัวไปเลย นะครับ ก็ อยากฝากถึง พี่ๆน้องๆ FC นะครับ บางคนก็ยังไม่เข้าใจ ในเหตุผล นะครับบางคนที่เข้าใจก็ คอมเมนต์มาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ว่าไม่ได้เดินทางไปบุรีรัมย์ ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้เดินทางไปนะผมเดินทางแล้วนะครับ ไปได้เกือบจะครึ่งทางแล้วด้วย นะครับ แต่ว่า เหตุผล ที่ไม่สามารถไปต่อข้างหน้าได้ก็ เรื่องสุขภาพของคนในครอบครัวนะครับ ผมก็เลยต้องตีรถกลับมานะครับ บางคนก็โอ้ พูดในทางให้กำลังใจบางคนก็ เหมือนกับเย้ยหยันนะครับ ถ้า ไม่เจอกับตัวเองมันก็ไม่รู้หรอกเนาะเรื่องแบบนี้นะครับ ถามว่าผมอึดอัดใจไหมผมอึดอัดใจนะเพราะว่าผมรับปาก น้องไว้นะครับรับปากเสี่ยตินไว้ว่าไป นะครับ แล้วเราก็ไปจริงแต่ว่าตอนเช้าผมโทรหาเสี่ยติน เสี่ยตินไม่ว่างรับสายเพราะว่าเสี่ยตินไปยก อะไรวะเขาเรียกว่า ศาลาริมน้ำให้กับ เขามาจ้างไปอ่ะนะ ก็เลยไม่ได้คุยกันจนกระทั่ง ช่วงประมาณบ่ายนะครับตอนที่ผมกำลังจะกลับจากโรงพยาบาลนะครับ กลับจากโรงพยาบาลก็พอดีก็ได้คุยกันครับได้คุยกับเสี่ยตินเสี่ยตินบอกว่าก็เดี๋ยวให้จบ ภารกิจก่อนค่อยมาก็ได้ นะครับผมก็เลยต้อง ถ้า เสี่ยตินพูดอย่างนั้นเราก็สบายใจเนาะ ผมก็เลย อยู่บ้านก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้หลานก็ยังนอนโซมอยู่นะครับ ไม่ได้ไปโรงเรียนมา1 อาทิตย์แล้วนะฮะอันนี้ เรื่องจริงแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราโกหกกันอะไร นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆ FC คนที่ไม่เข้าใจความรู้สึกตรงนี้นะครับเพราะว่าผมอยู่บ้าน คือผมขับรถเป็นคนเดียวไง พ่อตาแม่ยายก็แก่แล้ว70 กว่านะครับ70 กว่าจะ80แล้วจะขับรถพาหลานไปโรงพยาบาลก็ขับไม่เป็นนะครับรถกระบะจอดอยู่2 คันก็ไม่มีปัญญาที่จะขับไปได้ เรา จะทิ้งตรงนี้ไปมันก็ไม่ใช่นะก็เลยต้อง อยู่ ดูแล ทั้งหลานแล้วก็พ่อตาแล้วก็แม่ยายซึ่งเขาก็ ต้องพึ่งพาอาศัยเราด้วยต้องพึ่งเรานะครับไม่ใช่ว่าเรา จะทิ้งเขาไปมันก็ไม่ได้นี่ครับสวนกระเจี๊ยบ โอ้คนปลูกเยอะนะโซนบ้านผมปลูกกระเจี๊ยบเยอะมากเลยตอนนี้ นี่โอ้ยเดี๋ยวเราจะไปดูการเก็บกระเจี๊ยบครับ เป็นการสร้างรายได้นะครับกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วย นะ นี่ โอ้คนมารับจ้างเยอะมาก นะครับ ก็ อย่างที่คุยมาเมื่อกี้นะครับก็ฝากขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ที่ ให้กำลังใจนะครับส่วนคนที่ไม่เข้าใจเราก็ไม่เป็นไรนะครับความรู้สึก ของใครของมันนะ อู้ ไปเบิ้งพี่น้อง เขาเจ้ามาเฮ็ดอีหยังกันละคักแน่เลย ป้าดเป็นตะมวนได้ปะ โอ้ อุ้ย เราลงทุนจอบาดาลครับจอบาดาล เจ็ดเสมอ โอ้ กระเจี๊ยบครับกระเจี๊ยบ โอ้ย เขาเจ้าก็เป็นตะมวนได้ไหม โอ้มันเป็นจั่งซี้ตัวนี้นะหน่วยมันเนาะ เป็นตะม่วนเด้ โอ้มาเบิงมาเบิง อันนี้เป็น เขาเอิ้นว่า ธุรกิจชุมชน เป็นการกระจายรายได้ให้พี่ๆน้องๆนำตัวนี้ โอ้เจ้าแก่นะครับ ไอ้นายครับมาเบิงมาเบิงมาเบิง มาเฮามาคุยกับเจ้าของสวนเพิ่นดูเพิ่นได้ไอเดียมาแต่ไสนี่ อีหยังอ่ะ หนู
มันบ่แม่นขวยมันกัดลงไปเฮ็ดมุน
โอ้พี่กองเอเล่อยู่พี่
บ่แม่นขวย
พี่ไอ้มันมากินมันมากัดกินนี่ มันกัดกินในมัน
โอ้ห้อยมันหากินเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นเก็บจังไดต้องตัดต้นมันนำบ่
ก็คือต้นใด มันสุดแล้วครับ คือปลายนี่มันบ่ต่อยอดแล้วเฮาก็ตัดต้นเลย
โอ้นี่คือมันสูดเป็นบ่จังซี่
แม่นครับสุดแล้วคือแนวนั้นม้วนอันนี้ก็จังผ่าอีกจักหน่อยก็ได้
โอ้ที่มีอันดอกอยู่สุดๆนี่
ครับผมเฮาก็เริ่มเล็มตั้งแต่กกขึ้นมา ก็คือแนวนี้ก็สามารถเอาเบิดได้เลยครับ
โอ้จังซี่ตัดต้นทิ่มได้เลย
แม่นได้เลยครับเฮา
บัดมันสิมีแตกไหมบ่
บ่ครับบ่ก็คือจบแล้วครับ
ก็คือมันตายเลยเห็นบ่
แม่นครับไถเลยบาท
โอ
กบเป็นฝุ่น้เลย
โอ้นี่มันบ่คือกระเจี๊ยบบ้านเนาะมัน
แม่นครับ
อันนี้มันเป็นกระเจี๊ยบเศรษฐกิจคือถ้าเป็นเจี๊ยบบ้านเฮามันสิน้อยก็น้อยกลมๆ
แม่นครับ แม่นแม่นครับบักสมพอดีบ้านเฮามันก็น้อยๆกว่านี้ ตัวนี้สมพอดีใหญ่ครับนี่
เออ
สมพอดีใหญ่
ถ้าภาษาอีสานคนก็เอิ้นสมพอดี
แม่นครับสม
แต่ถ้าภาษาไทยเขาเอิ้นกระเจี๊ยบ
แม่นแล้วครับ
นี่ครับเจ้าของสวน
ครับ
อันนี้ได้ไอเดียมาแต่ทำไผอ้ายมาปลูกนี่
ก็ เขาว่ามานะครับก็เลยมาลองเบิ่งครับผมแม่นลองเบิ่งครับ
เขาว่ามาเฮาก็ต้องลองเบิ่ง แต่ดีเด้
ได้บ่ได้
เป็นการกระจายรายได้ให้พี่ๆน้องๆเฮานี่ครับพุ่น
ก็ถือว่า แม่นครับที่แน่ๆนั่น พี่น้องเฮาได้
แม่น
งานนะครับเป็นการสร้างงานให้พี่น้องเฮา
เออ กิโลละจักบาท
กิโลจักบาทจ้างเพิ่นเก็บนี่โลละ3 บาทเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ไปแท่งคือเอาในเอาเม็ดเอาในมันนี่ออกนี่อีกโลละ3เป็น6
จ้างเอาเม็ดออกอีก
บาทครับ
เอาง่ายๆว่า ลงทุนไปแล้ว
6 บาท
ยังบ่ทันถึงตลาดกลางนี่คือ6 บาทแล้ว
ยัง6 บาทล่ะครับ
เออ
บ้านเฮาไปตากมันก็ต้องเหี่ยวลงอีกประมาณ10กว่า11 12โลจังสิได้โลหนึ่ง
โอ
ประมาณ 60 70
้ คือจังตากอยู่ในบ้านน่ะแม่นบ่
แม่นครับประมาณ70 บาทเด้อ
เออ จังสิได้
ต่อ ห่วยแม่นแล้วครับจังสิได้โลหนึ่ง
เอาง่ายๆว่า พอไอ้
โลหนึ่งก็เขาซื้อเดี๋ยวนี้ 180
ผลผลิตของเฮาทั้งหมดอยู่นี่นี่ กะว่านี่มันตากแห้งๆแล้วนี่สิอยู่ว่างประมาณตันบ่
กาบ่ทันได้เด้อเฮียเพราะว่ามันบ่ทัน
คำนวณบ่ถูกเลยเห็นบ่
แม่นครับมันคำนวณบ่ถูกเด้อ
เพราะมันบ่ได้สมบูรณ์เต็มที่สุดต้นอ้ายเนาะ
แม่นครับมันบ่คือบ้านมีบางมีหยังแม่นครับ
คันมันได้จังซี่เนาะ คันมันได้จังซี่สุดต้นนี่ถือว่าแบบ อันนี้เลย
บ้านก็บ่เคยเฮ็ดครับเพิ่งครั้งแรก
ปีแรก
เฮาก็บ่ฮู้บ้านมันก็มีผิดพลาดคือมันเป็นจุดเป็นหยังนี่คือเฮาเก็บบ่ทัน
โอ้ ครับ เออ
เฮาบ่ฮู้
โอ
เป็นบทเรียนผู้เขาปลูกผู้เขาซื้อเขาบอกมาตั้งแต่เริ่มปลูกเป็นหยังเขาจังบ่บอกนี่ก็เสียอยู่
้ โอ้โอ้ โอ้นี่คือ
แม่นแม่นครับมันเฮ็ดให้บ่งาม
โอ้เพราะว่านี่เขาก็ต้องเอาไปส่งเขาโรงงาน
เขาว่าเก็บบ่ทัน แม่นครับส่งนอกเขาว่าซั่น
ส่งเนาะ
อาจจะบ่ฮู้อาจสิได้ไปส่งเขาอุทุมพร
อุทุมพร
แม่น
อุทุมพรพิสัยนะ
แม่นครับ
เฮาแล่นเอาไปส่งผู้นี้บ่อยู่นี่
แม่นครับผมยินเขาว่า
โอ้
กับบ้านเฮา
มันคือไปไกลแท้เนาะบัด
ในบ้านเฮาก็มี
ในบ้านบัวนี่หลายอยู่หลายเจ้า
บัวก็หลาย
โซนซอยเทศบาลนั่นหลายคัก
ครับ พวกหนึงก็ว่าอุทุมพรจักจังใดราคาก็บ่ได้ฮู้ครับที่แน่อยู่ในบ้านนี่เพิ่นซื้อ180ครับ บ้านบัวเฮานี่ล่ะ
หนูครับหนูพี่น้องโอ้ยพุ่นแม่นหมดเลยเป็นทางเลยอ้ายพี่
ครับ
สายมันเลยนี่
แม่นแม่นแม่น
นี่ครับหนูเอาลงไปกิน โอ้มันก็เก่งเด้พุ่นมันขึ้นมากัดหอดกลางต้นได้นี่เอาลงไปจากพี่เลย
ครับผมขัวขมๆเด้เนาะขัวเนาะ
โอ้มีแต่ แม่นครับคันใส่อันนี้ตัวเอาบ่วงมาใส่
ครับจังซี่ล่ะ
นี่ละมองดักเลยพุ่นหอดทางมันแล่นพุ่นนี่เนาะ
แม่นครับ
บางใดมันก็ต้องมาทางเก่า หนูครับพี่น้องโอ้ถ้าได้ดอกใหญ่ๆจังซี่สู้ดอกคือสิดีครับ
เนาะ งามเนาะ
ครับ
เนี่ยไปไสมื้อนี่จะบอก
โอ้ยผม อันนี้
จ่ายเงินให้น้องเนี่ย
เออ อันนี้ก็ถามอ้ายแล้วครับ เพิ่นลงทุนเฮ็ดนี่ โอ้ บ่เหมิดบ่น้อยเด้นี่
เฮ็ดไปครับ
จักไร่ทั้งหมดเฮ็ดนี่
ประมาณ 6-7 ไร่ครับ
6-7 ไร่ โอ้
นี่บ้าครับ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก ลองเบิ่ง
โอ้ย มันบ่บ้าดอกครับ
ครับ
การลงทุนมันก็ต้องมีความเสี่ยงทุกอย่างนั่นแหละ
ครับ อย่างน้อยๆ เฮาก็ถือว่าเฮาเฮ็ดใส่ฝุ่นใส่นาล่ะครับ เออ ยามันเฮาบ่ต้องไปติดใจยึด
ขนาด
ว่ามันสิได้ส่ำใด
ขนาดผมไปแล่นดิน ผมก็ต้องมีความเสี่ยงว่ามื้อนี้ผมสิได้ซ่อมรถหรือบ่ได้ซ่อมเด้
แต่ว่าสร้างอย่างน้อยๆ ล่ะครับ เสียไปหมื่นกว่าบาทล่ะครับ ให้พี่น้องนี่ค่าเก็บครับ บ่ฮู้ว่าสิได้คืนจักบาทก็บ่ฮู้
เอาเป็นการกระจายรายได้นะเนาะ ผู้เฮามีความคิดความอ่าน
ครับผมเฮ็ดไป
ผู้พี่น้องเพิ่นกำลังบ่ถึงเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ด
ครับผม
อันนี้สองพี่น้องเพิ่นครับ หน้าเพิ่นมาเก็บ <laughs> โอ้ย ใครก็อยู่ซื่อๆ ใครก็อยู่ซื่อๆ เนาะ
เสี่ยอำนี่แน่นอนนะ
สวนเพิ่น
โอ้ เป็นตัวอย่างเนาะ
เฒ่าแก่ใจดีครับ
ครับ ครับผม
เฒ่าแก่ใจดี
ครับ
รูปหล่อ
<laughs>
เพิ่นนี่แน่นอน
เพิ่นอุ้ย
ใจบุญ
เพิ่นเจาะลงทุนเจาะโซลาร์เซลล์เพิ่นเลย
โอ้ย ที่แรกค่ะน้องอ้ายเอาหดนั่นๆๆ ตะกี้มัน 12 เมตร
ครับ
น้ำน่ะปานทะเล
เออ
อ้ายสูบเอาท่อลง 4 นิ้ว
เออ
4 นิ้ว สูบไฮ่นาไฮ่นั่น 5 มื้อ 4 คืนตะกี้บ่มีเบิด
เออ บ่มีเบิด
บัดเทื่อนี่เอามาใส่ 2 นิ้ว พวกเขาหยังหดบ่ทั่วซ้ำเบิดล่ะ
<laughs>
เพราะว่าไปแพ้แสงอาทิตย์เขาเบิดมันหลายแฮง
เออ เออ
บ้านของอ้ายมันตื้น จังว่าก็ได้มาเจาะใหม่นี่ เอากะยามันเนาะ
ครับ
ลองเบิ่งครับ
ครับ เอาตัวเนาะ เฮ็ดนำพี่นำน้อง
เฮ็ดไปตัว
เฮ็ดให้เพิ่นถามหา อย่าเฮ็ดเพิ่นด่านำก้น
ครับ ถามหาแนวไหนแล้ว โอ้ ถามหานี่หมายความว่าแนวไหน
คนเฮามันก็มีดีมีชั่วอยู่ในตัวหมดนั่นล่ะ เออ แต่ว่า
คนเฮามันบ่ราบรื่นทุกอย่างดอก คนแต่ละคนมันดีชั่วบ่คนแล้วแต่ไผสิมอง
ครับ แม่น เออ เฮาก็
แม่นบ่ล่ะ
เฮาก็พยายาม
ก็เฮ็ดดี แต่ว่าหมู่สิจักสิว่าแนว
ครับ เออ
แต่ว่าที่แน่ๆ นั่น คนส่วนมากนั่น มันก็เห็นแต่เงาของผู้อื่นนั่นล่ะครับ
แม่นครับ
เงาของเจ้าของนี่ก็บ่
โอ้ย อ้าย เส้นผมเส้นเดียว
แม่นแล้ว
มันบังไว้
คือถ้า
ก็ว่าแต่เจ้าของดี
ผู้ว่าให้เพิ่นจักแนวใดจังซั่นนะครับ เนาะ
ครับผม
มันก็เป็นธรรมชาติแหละครับ มนุษย์ดากงามเฮา
<laughs> มนุษย์ดากงาม <laughs> เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้อนี้มาเบิ่ง ถือโอกาสได้มาเห็นสวนเพิ่น ที่แรกนึกว่ามีแต่อยู่เลาะทางส่ำนั้น นึกว่ามีแต่ส่ำนั้น มันบ่แม่น
ม่วนน่ะนายบ่ได้หดน้ำเลยเสีย
ครับ
ม่วนน่ะแห้งๆ ครับ
แต่ว่าตัวนี้งามคักนี่
ก็งาม
คันมันได้คือจังโซนนี่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
เป็นเงินเลยนี่
ครับ
ครับ
ผู้หนึ่งงาม ผู้หนึ่งก็ขี้ร้ายกัน
เออ มันเป็นของคู่กันตัว เออ คือคนอ้วนกับคนผอมมันละ เกิดมาคู่กัน เออ ยามมีก็อย่าสิฟ้าวว่ามี ฮอดยามทุกข์ก็อย่าสิฟ้าวว่าทุกข์ เออ ครับผม เอา
เออ เสียอำเนาะ
ครับผม ก็มีทั้งลำบากทั้งสำบายหั่นละคนเฮา ครับ ผันฮอดวางสำบาย ผันนอนขาขึ้นหางอยู่เด้ บ่เฮ็ดหยังเด้ ผันฮอดยามทุกข์ว่าซั่น มือก่ายหน้าผากจ่มบัดนี้ <laughs>
เอาเงินนำใหญ่แล้วน้องเด้อ
ครับผม อ้าว โอ้ ฟังพี่เพิ่นกินหยังกันน้อนี่น้อ โอ้ย กินก๋วยเตี๋ยวแล้วบัด อ้าว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ บ๊ายบาย